สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมPHOD TV GAME กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา เลื้อยเป็นงูกันนิดนึงนะครับผม ตั้งใจมาเอาสามล้านนะครับ ตานี้หวังว่าเรา โชคชะตาจะเข้าข้างกันสักนิดหนึ่งเนาะ สามล้านนะครับสามล้าน ดูว่าจะทำได้ไหมเนาะ ไอ้ ลุยกันดีกว่านะครับเอ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสายตากันนิดนึง อืมน่ะ เราเอาดวงตาแบบไงเดียเงี้ยเฮ้ยฟุ้งฟิ้งเกิน อืม ไงดีอ่ะ นี่ป่ะ เออเออ เห็นตาตาขาว ตานี้นะครับ อ้ายลุยกันเลยนะฮะ ดูสายตาแล้วก่อน สายตาเอาจริงนะครับเนี่ย มุ่งมั่นนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเอาแชมป์นะครับเนี่ย ทำอย่างนี้กับเราได้ไงครับผม มาขโมยของเราหน้าตาเฉยนะฮะ
มันต้องพี่ได้ไปซ่อน มันเขา ก็มาก้อนเขาแล้วมันเห็นเขาเหรอเมื่อกี้ว่าเขาติดตามมาหาเหรอมันไม่ได้ มันเห็นนะ มันไม่ได้เห็น มันโอนมาหากับเขาประจ มันไม่เห็นท่าว่าเห็นเธอ
คะแนนเราเพิ่งได้ สี่พัน นะครับผม ไม่รีบครับผม เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ อืม
เอาไว้ ตอนกล้องยังดีแต่เจ้าของเพจตัวแบบนั้นใส่กล้องอะนะ โอ้โห
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ใช้คำว่าผม นี่มันอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้ว
หมื่นสามแล้วนะครับตอนนี้เนาะ
โอ้ย
เรามาเอาสามล้านจริงๆนะครับเที่ยวนี้นะ เราต้องมุ่งมั่นเอาให้ได้ครับผม เรายาวไม่พอนี่เองครับผม แต่ลายงูเขาสวยมากนะ ดูว่าเราจะถึงสามล้านได้ไหมนะฮะ โอเคครับภารกิจสำเร็จนะ อ่า สองหมื่นแล้วนะฮะ งูตัวเดิมครับผม <laughs> เพิ่มเติมคือสถิติใหม่นะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ คุยไว้ก่อน <laughs>
ใช่ แค่แล้วลูกแค่แค่ โซโซ่โน่สนโน่แค่เด้อ แค่มึงโดนแทงมึง
อุ้ย โอ้โห ไม่ทันไรเลยนะฮะโอ้โห โอ้โห สามล้านเรา ทำไมมันช่างห่างไกลเหลือเกินครับผม <laughs> พยายามให้ดีที่สุดครับผม อ้าว อ้าวครับผมอย่างนี้ก็เสร็จโจรดีครับผม นี่ครับสี่หมื่นเจ็ดแล้วนะจังหวะนี้เนาะ เออ ดู ดู โอ้สุดจัด เรายาวใหญ่มากแล้วนะฮะตอนนี้เนาะ โอ้สุดจัดครับผม โอ้โห <laughs> นี่ครับหกหมื่นแล้วนะครับเราหกหมื่นสามแล้วนะตอนนี้เนาะ โอ้ ตอนนี้เราจะกินช้างได้เป็นตัวแล้วนะฮะตอนนี้นะ หกหมื่นเจ็ดแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันนะครับผม สองทุ่มถึงประมาณห้าทุ่มครับผม ส่วนห้าทุ่มไปก็จะเป็น PUBG ครับ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเนาะ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเศษๆอ่ะ เพราะว่าเราจะเล่นวันหนึ่งก็สามตาแล้วครับ PUBG นะ โอ้โหเนาะ <laughs> จะหัวร้อนจะหัวร้อน แค่เจ็ดหมื่นเองอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกตานะครับผม อืม เริ่มใหม่เลยนะครับเนี่ย โอ้โห พลาดแค่นิดเดียวเองนะครับ โดนเลยครับผม หกพันเองนะตอนนี้นะ ขอบคุณคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ โอ้เร็วมากเร็วมาก บังคับแทบไม่ทันนะ ขอบคุณคนดูอยู่นะครับ น่ารักมากครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ มารายงานตัวแล้วนะครับ กับช่อง YouTube ของเรานะฮะ ผมมาทุกวันนะครับ สองทุ่มถึงห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับผม ส่วนห้าทุ่มก็จะเป็น PUBG เนาะ เล่น PUBG ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ในเพจของผมนะครับ ขอบคุณคนดูหนึ่งคนนะครับ ที่ยังอยู่ด้วยกันนะ น่ารัก น่ารัก น่ารักจริงๆครับผม วันนี้มาเอาสามล้านนะครับ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะ มาจะช่วยผมได้ครับผม กินยับครับผม กินแบบตะกะนิดนึงนะฮะ โอ้โห นี่ครับ เก็บเวลยาวๆครับผม ห้าหมื่นเก้าแล้วครับ นี่ครับ นี่คือการกินนะครับ เบื้องต้นครับผม <laughs> ยังโหดครับผม นี่ครับ นี่คือการกินนะครับ <laughs> โอ้โห นิดเดียวนะ นิดเดียวนะ เอาแล้วครับ มีคนมาหาเราครับ มีคนมาหาเรานะ <laughs> เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราสายโหดครับผม เอ้ย ม้วนอยู่เงี้ยแหละ อ่ะ ออกมา ออกมาแล้ว นี่ครับ จู่ๆก็มีคนหลงกลเรานะฮะ นี่ครับผม อืม นี่ครับ ดักได้ด้วยเป็นไง โอ้โห โหดมาก เออ โหดมากนะ ช็อตนี้นะ โอ้โห เอ้ย โฆษณากันไปครับผม ตามระเบียบนะฮะ ขอบคุณคนดูหนึ่งคนนะครับ โอ้ เหนียวแน่นมากครับผม ชมโฆษณากันไปเนาะ ตามระเบียบนะฮะ
ไม่ยาที่แมวของแมว ไม่ยาที่ของไม่แมว
โอ้โห เหลือสามหมื่นสามนะครับผม เริ่มใหม่อีกแล้วนะ ไม่ต่างกันเริ่มใหม่ครับผม โอ้ บางจังหวะก็เร็วเกิน เลี้ยวไม่ทันเลี้ยวไม่ทัน ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณคนดูหนึ่งคนครับผม นี่ครับ ตายเป็นว่าเล่นครับ คนที่อยู่ใกล้ผมนะ โอ้ สุดจัดครับผม อืม เก้าหมื่นสี่แล้วนะตอนนี้เนาะ อือหือ ยังโหดร้ายนะครับผม
อ้าวพ่อก็บ่ปิดนะ
เก้า เก้าหมื่นห้าแล้วนะ เมื่อกี้แฟนคลับตะโกนมาบอกว่าขอลายเซ็นหน่อยครับเมื่อกี้นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดนะครับผม ขอบคุณคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับ น่ารักมากๆครับผม นี่ครับ เป็นการกินที่แบบ สุดทนุถนอมครับผม อือหือ อือหือ นี่ครับ ขอบคุณคนดูหนึ่งคนนะครับ น่ารักมากๆเลยครับผม นี่ครับ นี่เราก็จะกินกินให้เกลี้ยงนะครับผม หลังจากที่เราคอยมานานเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราแสนเจ็ดหมื่นแล้วนะฮะ ขอบคุณคนดูหนึ่งคนนะครับ น่ารักมากครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ น่ารักมากครับผม นี่ครับ เรากำลังอ่านกินเขาอยู่นะครับ ตอนนี้เนาะ โอ้ พลังโดดของเราแรงมากครับผม โอ้ตอนนี้เราสองแสนห้าแล้วนะครับ มาดูว่าสามล้านเราจะไปถึงไหนครับผม สายหน้าใช่ <laughs> ตอนนี้เราสองแสน สองแสนหกกันแล้วนะครับ โอ้โหว่าแล้วอย่างนี้ โอ้ ท้อแล้วครับผม โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่น อาร์ โอ วี ดีกว่านะ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับผม ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเล่น อาร์ โอ วี นะครับผม บายครับ